มผมผม เอ้ยไม่ใช่ มัน advance ไปอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ พบกับน้องพีชยังพรีเซนเตอร์ฮาร์เบอร์แลนด์จากช่อง PeaceNeedDo หรือหนูพีชเด็กติดดาวนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้น้องพีชอยู่ที่แหลมบาลีฮาย วันนี้น้องพีชมี trick ดีๆมาสอน อย่าลืมติดตามชมไปพร้อมกันเลยนะคะ
Okay.
และ trick ดีๆที่น้องพีชจะมาสอนในวันนี้ก็คือ snakeboard นั่นเองค่ะ วันนี้น้องพีชมีเทคนิคง่ายๆในการขึ้นสเน็คบอร์ดมาสอนค่ะ
And his name is John C.
และเทคนิคนี้ถ้ามีสมาธิดีๆ จะทำได้ภายในหนึ่งนาทีเท่านั้นขึ้นสเน็คบอร์ดง่ายๆภายในหนึ่งนาทีมาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
อ่าวิธีที่หนึ่งทำยังไงบ้างครับผม ผมผม เอ้ยไม่ใช่ มัน advance ไปอย่างเงี้ย คนเริ่มแรกทำไม่ได้หรอกเอาใหม่เอาใหม่ครับผมขอวิธีง่ายกว่านี้หน่อยครับผม อ่าโอเคครับผมเริ่มเลยคร
ขั้นตัอนแรกนะคะ
บ
ให้ทำเท้าอย่างนี้ค่ะ
อ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับอ่าโอเคครับต่อไปทำไง
ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้งัดขึ้นมานะคะหรือไม่ก็
อ๋องัดอย่างนี้อ่างัดไงอ่าอย่างนี้นะครับผมตั้งอย่างนี้นะครับผมอ่าเสร็จแล้วไงครับผม
ตั้งขึ้นนะคะ นะคะ ให้ถลายไปนิดๆนะคะแต่ว่าก่อนจะขึ้นนะคะห้ามห้ามอยู่ไกลๆนะคะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าถ้าเราขึ้นมันจะไม่ได้
อ่ะ อ๋อไหนครับครับอ๋ออย่างนี้เท้าอย่างนี้ไกลไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันไกลไปมาก
อ๋อเอาเท้าใกล้ๆไงครับเท้าใกล้ๆไงครับ
ใกล้ๆประมาณนี้พอนะคะ ถ้าใกล้เกินมันก็จะทับ
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมใกล้ๆนะครับเท้าใกล้ๆอย่างนี้
ก็ขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ
อ่ะ
แล้วก็หนึ่งสองสามแล้วก็ขึ้นค่ะ
ครับผมขึ้นอย่างนี้นะคะโอ
รอบ้แรกถ้ายังไม่ได้ก็ค่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่แต่ถ้าเกิดว่าได้แล้วนะคะ ก็ค่อยๆไปทีละหน่อยนิดนิดนิดนึงนะคะ
อ๋อพอขึ้นนี่พอขึ้นปุ๊บนี่ตามองข้างหน้าเลยใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ ตัว
อ๋อบิดตัวอย่างนี้นะอ๋ออย่างนี้เลยนะครับผมขอขออีกครั้งได้ไหมครับผม เดี๋ยว
ได้ค่ะ
โอเคครับผมอ่าขอใหม่ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวรอลองใหม่นะครับ อ่า ลองครั้งที่สองนะครับ อ่า คุณพีทดูลองถอนใหม่ด้วยครับว่าเอายังไงบ้างครับผม ครั้งที่สองครับผม
ขั้นตอนแรกนะคะ วางเท้าไว้อย่างนี้นะคะคว่ำลงมาค่ะ
อ่าทางนี้ อย่างนี้
อย่างนี้แล้วก็
ครับผม
ตั้งขึ้นหรือไม่ก็
ตั้งขึ้นอ่า
งัด
อ่า งัดขึ้น
ให้มันตั้งแบบนี้นะคะ
ครับผม
แล้วอย่าวางเท้าใกล้ล้อนะคะ ไม่งั้นมันจะทับให้วางแบบพอดีพอดี
อ่า วางพอดี ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปอ๋อ
ใช่ค่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไป เพราะว่าถ้าไกลมันจะขึ้นไม่ได้นะคะ
อ๋อไกลมันขึ้นไม่ได้ มันจะเป็นการไถไปเออ
แล้วจาก แล้วขั้นตอนที่สามนะคะ ค่อยๆถลายไปค่ะหนึ่งสองสามแล้วก็ขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นปุ๊บ อ๋อ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตัว
อ่า บิดตัว บิดตัวครับผม ตามองไปข้างหน้าใช่ไหมครับ เออ เออ อ๋อ อย่างนี้เองครับ โอ้ ง่ายๆเองนี่ครับ
ง่ายๆค่ะทำ
เหมือนง่ายเลยนะเออ
ถ้า ใช่ค่ะ เหมือนง่ายค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าคนทำไปแล้วมันก็จะเป็นแบบโอ้เล่นไปเลย
โอเค ขอบคุณครับ โอเคนะครับ คิดว่า เอ่อ เมื่อกี้นี้ครับ ทำง่ายๆนะพี่ทำง่ายๆเลยเพื่อนจะทำตามได้ไหมครับผม
ก็น่าจะทำตามได้นิดนึงแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่เหมือน
เออ
ครูสอนแบบนี้ค่ะ
ครับผม
ก็อันนี้ก็ให้ความรู้ไป ได้เท่านี้ค่ะ ก็จะได้นิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ไปหาฝึกฝนทำเอง
เออครับ
หรือไม่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องพีททำคลิปต่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ